สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะอยู่กับเกมมือถือ Dislyte นะครับผมใช่ป่ะไม่รู้นะครับเกม แนวRPG นะ auto นะครับแนวตั้งนะครับผมภาพสวยงามนะผมก็ ยังงงๆอยู่นะครับผมการเล่นก็ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเล่นอะไรยังไงบ้างเนี่ยเป็นไง มี arena ด้วยนะต้องปลดล็อกเลเวล18นะครับเดี๋ยวไปลองเล่นดูให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะผมก็คือ มีเนี่ย story นะฮะ เนี่ยเราก็เล่นด่านต่างๆนะผมซึ่งตัวเกมนะครับก็จะมีในเรื่องของจากกัปตันนะ จัดทีมจะวางอะไรตรงไหน ได้หมดนะครับผมแล้วก็กด Battle ไปเลยนะฮะเนี่ย มาแล้วครับผมตัวเกมฮะจริงๆก็จะมีนี่ ให้เราเลือกในเรื่องของรูปแบบ skill นะผมอ่านศัตรูก่อนปุ่ม นะครับผมเนี่ย นะครับก็มีการเลือก skill นะหรือกดโจมตีศัตรูได้นะครับผม นี่พอใช้เสร็จก็อาจจะมีdelay นิดหน่อยแบบนี้นะครับเป็นไงนะหรือกด auto ตรงนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็มีคูณถึง3นะครับอะไรประมาณนี้ มาดิครับ สุบเข้าให้ โจมตี นั่นแหละ เล็งที่ตัวสุดท้ายก่อน อ๋อนี่ท่าโม ไม่ตายว่ะ บรรเลงเพลงให้ฟังสิน้อง ซับมัน ชุบพอให้ ถึกจังวะ น
I hope my voice doesn't mesmerize you too much.
ี่ skill ฮะก็จะแบบว่ามีท่าเธออะไรอย่างเงี้ย ชึบ เป็นไงอะไรประมาณนี้ครับผมการเล่น นะ ภาพสวยนะใช้ได้เลย นะครับ อะไรทำนองนี้แล้วก็สามารถ ดีทายอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมแต่ว่า ยังไม่เห็นว่ามันจะมี สคริปต์ให้นะครับผม อ่ะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวดูว่ามีสคริปต์ให้ไหม ไม่มีเนาะโอเค อ่ะระบบอื่นๆกันบ้างครับก็จะมีในเรื่องของพลาซ่าอะไรตรงนี้นะครับผม ซึ่งเข้ามาเนี่ยก็เหมือนจะเป็นพวกแพ็กเกจนะครับแบบว่าระบบซื้อของนั่นแหละนะครับตรงพลาซ่าตรงนี้แล้วก็ อันนี้นะฮะ อะไรก็ไม่รู้ นะกดเข้ามาอันนางอันนาเต็มเลยนะครับก็ต้องรอปลดล็อกเลเวลนะครับผมเหมือนจะเป็นพวกคล้ายๆ dungeon challenge ต่างๆนะครับก็จะมีเนี่ยลุยบอสนะครับ อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ไปลองดูนะไปปลดล็อกเอาแล้วก็ Echo อะไรสักอย่าง มันคือกาชานั่นเองนะครับ ก็ ลองดูซิ มา โอเคครับผมเปิดสักทีหนึ่งนะครับ การเปิดกาชาปองเกมนี้ฮะ เป็นการสแคตแผ่นชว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 ไป นั่นนะโอเค เลย
Dancing has the power to transcend everything.
Yeah 4 ดาวครับผมแหม แจ๋วไปเลยนะครับ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้นี้เป็นการเปิดกาชานะ ด้านบนมีอะไรไหมโอเคครับไม่มีอะไรนะครับ ต่อมาครับผมเป็น ผมเลเวล18 กับเลเวล18 โอเค ก็ต้องรอว่าต้องไปรอดูว่ามันเป็นยังไงนะ arena นะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบอะไรง่ายๆนะครับผม ส่วนโบนัสกับ DJ ก็ต้องผ่านด่านนิดนึงนะครับตอนนี้เลเวล7นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวจะลอง เลเวลหน่อยแล้วกันครับ มี Story Review นะครับกับ Esper Review นะครับ ก็เป็นคล้ายๆเนื้อเรื่อง นะครับเข้าไปดูกันนิดนึงแล้วกัน ได้ไหมเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับผม ให้เข้ามาอ่านให้เข้ามาดูเนื้อเรื่องย้อนหลังได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าสายสคริปต์นะฮะ อะไรทำนองนี้นะครับผมออกดีกว่า อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ไปครับผม ต่อมาเป็นระบบ friend นะครับผมก็เพิ่มเพื่อนไปนะครับ นี่ add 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 apply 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 ไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เพื่อนเนี่ยนะครับจะ สามารถส่งอันนี้ได้ด้วยไหมพวกคล้ายๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆแบบพลังการเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยสมมติตนใครพลังเล่นหมดก็ มารับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยมาส่งของให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยได้เนี่ยค่า energy ตรงเนี้ยนะครับผมหมดอะไรอย่างเงี้ยนะไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค Esper ปึ๊บ แต่ว่าตัวนี้นะครับผม
They're in range.
คือเป็นการเข้ามานะครับผมแล้วก็เข้ามาอัปเกรด ตัวละคร ซึ่งการอัปเกรดตัวละครเนี่ยนะครับผมคือมันจะเป็นการใส่ เจ้า rune นี่ละกันนะครับ แล้วก็ ทำการenchant นะครับ enchant นะให้เก่งขึ้น auto ไปเลยละกัน ปึ๊บ เนี่ยมี3เลเวล อะไรอย่างเงี้ย complete หรือ 15 เลเวลไปเลย ก็จะมี fail ด้วยนะครับ ไม่ได้ว่า จะ อัปเกรดได้ ตลอด นะครับ ก็พอกันเถอะนะครับ หลังๆก็เริ่ม เปอร์เซ็นต์น้อยลง นะครับก็ทำการเนี่ยศัตรู ฮีโร่ก็จะเก่งขึ้นนะครับประมาณนี้ส่วนเลเวลเนี่ยก็ต้อง ไปอัพเลเวลกันเองนะครับเฮ้ยอย่าเพิ่งแม่
Clearing range.
ตัวละครนะครับผมมี skin ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่มีณตอนนี้นะครับผมซึ่ง
When is it my turn?
ก็ต้องรอ
I can't wait to get on the stage.
มีโปรไฟล์นะครับมี ปลดล็อกอะไรต่างๆตามเลเวลเนาะ อัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยนะก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ส่วน shop ก็ยังเปิดยังไม่เปิดนะอะไรประมาณนี้นะโอเค อีเวนต์นะครับผม นี่ มารับไอเทมกันนะครับมีอีเวนต์ให้ทำนะ เลเวลถึงก็มารับ ของขวัญนะครับรับนั่นแหละ แล้วมันออกมาเนี่ย <coughs> เอ็มพาร์ทนะครับเนี่ยโอเคก็ประมาณนี้ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งนะครับผมนอกจากพวก เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ได้ ปลดล็อก โหมดต่างๆเห็นไหมเนี่ย เยอะแยะมากมายนะครับก็จะมี record เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ setting เกมนี้ครับก็ไม่มีอะไร มีแค่กราฟิก normal smooth extreme นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ เครื่องนะครับผม แล้วก็มี language นะครับมันมีภาษาไทยไหมวะ ภาษาไทยก็มาโอเค ไว้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ก็ภาษาไทยก็ต้องรอรีนะประมาณนี้แล้วกันช่างมัน นะครับ <coughs> ไปลุยบอสดูดีกว่าครับผมขำๆตัวนี้ครับ แทนใครดีล่ะ แทนแกแล้วกัน จบ Let's go ครับผมไปจัดบอสอีกสักหนึ่งแมตช์นะครับแล้วก็ตามนั้นแล้วกันนะส่วนนั้นเนี่ยก็ไปเล่นกันเองปลดล็อกกันเองนะโอเค Here we go auto ไปเลยนะครับนี่โชว์ ulti สักหนึ่งที <coughs> ต้มง่าย จัดมาครับผมแบบคูณ3แบบเร็วๆสู้ได้ป่ะไม่รู้ มา สับเขาให้ สับเขาให้ สับสักหนึ่งทีเรียบร้อย มาครับผมดูซิว่าบอทมันจะยังไง โอเคครับมาเว็บสุดท้ายครับผมมา บัฟก่อนเลยว่าเฮ้ย ฟันไม่เข้าครับทุกท่าน ฟันไม่เข้าพี่โอตายแล้วตัวนี้ มันแรงเหลือเกิน
Not an arrow wasted.
ก็คงจะต้องอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับผมดูแล้วนะเพราะว่าสู้ไม่ได้แน่นอนแมตช์นี้ นะดูแล้ว หิวไหมมึง ยังไง ไปก่อนเลย นั่นแหละฟีดไป2ถือว่าดี ยิงมันลูกมา2-5แล้ว ตายไป1โอเค ไม่น่าจะพลาดนะครับโอเคครับผมก็ผ่านนะถ้าทำการอัปเกรด รูนให้มันแบบ แรงๆนะครับผมก็จะสามารถผ่านด่าน นั้นๆนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ โอเคครับผม ไปจบ chapter 2นะครับก็จะเป็น new chapter นะครับก็จะมีหลากหลาย chapter ให้เล่นนะ <coughs> อะไรประมาณนี้แหละนะครับผมก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะจ๊ะ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกัน นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับไปละ เฮ้ยอะไรวะ โอเคไปดีกว่า